Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Kru'Biw อีกแล้วนะคะอ่าวันนี้ Kru'Biw จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับ clothes นะคะ ก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนั่นเอง เอ๊มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอ่าตัวนี้คืออะไรคะ ใครรู้บ้าง คนไหนตอบได้นะคะ ตอบช่วยกันตอบเนาะ แล้วก็สามารถอ่านออกเสียงตาม Kru'Biw ได้นะคะ ภาพแรก กางเกงขายาวทรงยีนแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงตาม Kru'Biw ว่า jeans jeans นะคะ กางเกงยีนนะคะ ต่อมา tie tie necktie shirt shirt เสื้อเชิ้ต suit ชุดสูท เสื้อสูท skirt skirt กระโปรง dress dress ชุด dress T-shirt T-shirt เสื้อยืด socks socks ถุงเท้า sweater sweater เสื้อกันหนาว blouse blouse เสื้อสตรี หรือเสื้อผู้หญิงนะคะ pants pants กางเกงขายาว jacket jacket เสื้อแจ็คเก็ต glove gloves ถุงมือ raincoat raincoat เสื้อกันฝน Pajamas pajamas ชุดนอน Coat coat เสื้อคลุม Scarf scarf ผ้าพันคอ Shorts shorts กางเกงขาสั้น Shoes shoes รองเท้า Belt belt เข็มขัด Cap cap หมวกแก๊ป อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนรู้คำศัพท์ได้ฝึกออกเสียงกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทายกันนะคะว่าภาพแต่ละภาพคืออะไรนะคะ What is this นะคะ ภาพนี้คืออะไรคะ ใครตอบได้ เฉลย shorts นะคะ shorts นะคะ กางเกงขาสั้น ตอบถูกกันไหมเอ่ย ไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ What is this? อะไรคะ ตอบกันได้หรือยัง ภาพนี้คือ blouse blouse นะคะ เสื้อสตรี What the, What is this? ภาพนี้คืออะไรคะ Cap cap หมวกแก๊ป ตอบถูกไหมคะ ภาพต่อมา What is this? Dress ชุดเดรสนั่นเอง อ่า ภาพนี้ไม่น่าจะยากใช่ไหมคะ อ่า ลองนึกสิคะภาพอะไร เฉลย มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ Scarf scarf ผ้าพันคอ อันนี้อะไรคะไม่ยากใช่ไหมคะ อ่า ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า Kru'Biwเฉลย ดูซิถูกไหม Socks socks นะคะ ถุงเท้า ภาพนี้ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ ลองช่วยกันทายสิคะ เฉลย jacket jacket นะคะ เสื้อแจ็คเก็ต อ่า ภาพนี้ง่ายมากๆค่ะ ลองดูสิคำที่ถูกต้องคือ shoes shoes รองเท้า อ่า คำนี้จำได้ไหมเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องคือ suit suit นะคะ เสื้อสูท อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ให้เวลาคิดสักครู่หนึ่ง อ่ะ หมดเวลา <laughs> เฉลยกันเลยนะคะ ภาพนี้คือ coat coat นะคะ เสื้อคลุม อ่า ภาพต่อมา มาดูเฉลยกันเลยค่ะ T-shirt T-shirt เสื้อยืด ภาพนี้คืออะไรคะ What is this? ดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ Glove gloves ถุงมือ ยีน อ่า ภาพนี้คืออะไรคะ นักเรียนหญิงใส่ประจำใช่ไหมคะ อ่า ภาพนี้คือ skirt skirt กระโปรง มาต่อกันที่ภาพนี้ค่ะ มีคอปก มีกระดุมติดแบบนี้ คำศัพท์คืออะไรคะ shirt shirt นะคะ เสื้อเชิ้ตเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง clothes นะคะ กันไปแล้ว ยากไหมคะ อ่า นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ทบทวนความรู้กันด้วยเนาะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ Kru'Biw ด้วยนะคะ ตาม YouTube ชื่อ YouTube ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้ goodbye see you next time.